สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะขึ้นแรงแกรน 12,000 นะครับ แล้วบังเอิญมีไอ้น้องคนนี้ทักมานะครับ ผมก็เลยไปเล่นกับเขานะครับ สักหนึ่งเกมนะ คือตอนนั้นผมเศร้าๆอยู่ด้วยแหละนะครับ ทุกคนเนื่องจาก โอ้ยพูดแล้วก็เหนื่อยนะครับ ครูที่โรงเรียนคณิตศาสตร์ผมสั่งการบ้านมาหลายสิบหน้าเลยให้ไปทำการบ้านปิดเทอม โอ้โห ผมนี่ปวดหัว เวลาพักผ่อนหาอะไรโอ้โห แทนที่จะได้พักมานั่งเคลียร์งาน อยากร้องไห้ว่ะทุกคนเอ้ยเหนื่อยเว้ย ไม่เป็นไรไปเล่นเกมคลายเครียดกันดีกว่าทุกคน ทุกคนจะได้ไม่เครียดกับผม แต่ตอนนี้สีหน้าผมเริ่มเครียดแล้วเนื่องจากเครื่องกระตุกจัดเลย โอ้โห แถมมาแบกสาวด้วยนะครับ น้องคนนี้เป็น FC ของผมนะครับทุกคนปาดไปนะครับโอ้โห เจ็บหนักนี่เครื่องค้างค้างโอ้โห อย่าเพิ่งค้างกูว่าเกมนี้เกมเดียวเกมหน้ากูไม่เล่นแล้วอย่าค้าง โอ้โห ลากมืดอีกชิบหายลากไปสวยเข้าหัวเล่นต่อได้ ถ้าผมดาวคือแรงลบ1,000,000%นะครับทุกคนผมมั่นใจเลยเพราะว่าผมเคยเล่นกับเขาแล้วเกมหนึ่งนะครับ เขาเล่นไม่เป็นนะครับ น้องคนนี้ จังหวะนี้ยังไง ถอยออกก่อนเขาถอยออกมาก่อน ยังไม่อยากลบ ยังไม่อยากแรงลบ ช่วยกูด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด น้องคนนี้เป็นเพื่อนในเฟซนะครับทุกคนใครอยากเล่นกับผมก็ไปที่ TikTok ของผมกดลิงก์หน้าเฟซ add เพื่อนมาได้นะ ผมจะรับทุกคนในที่เป็น FC ของผม ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยกระโปกโลแค่ไหนผมก็รับนะครับ <laughs> หยอกหยอก add เพื่อนมาแล้วผมจะรับนะครับ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ add มาแล้วก็กดติดตามเฟซให้ผมด้วย ผมอยากดังในเฟซบ้างอ่ะ จังหวะนี้มีตัวหลอย มีตัวหลอยนี่ไง ผมบอกแล้วคนนี้เขาเล่นไม่เป็นนะ ผมต้องแบกอย่างเดียวนะทุกคน จังหวะนี้ยังไงไอตัวนี้ผมปาดมา อู้เลือด อู้จะตาย ถอย ถอยเดือน <laughs> วินาทีขึ้น 12,000 อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ปั๊มยา ปั๊มยา ปั๊มยาก่อน ถอย ถอย ปั๊มยา ปั๊มก่อซ่อมก่อถอย ถอยยาว ถอยยาว บอกเลยว่าถอยยาว ใจหายวับเลยเมื่อกี้เนี่ย เลือดเหลือมิลเดียวเมื่อกี้ ถอยออกไปชุบน้องเขาก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมี10,000เอา1,100เหรียญนะครับ ชุบได้อยู่นะครับ ผมชุบไปแล้วก็แลกก่อแลกไอวอลแลกของให้ครบนะครับ เราจะไปงัดตัวอื่นต่อเลยนะครับ ตอนนี้คนในแมปเหลือ 20 กว่าคนนะครับทุกคน ไหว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 ชิวไปไล่งัดต่อเลยเราไหวอยู่แล้ว ถ้าทุกคนเล่นกับคนที่ทุกคนมั่นใจว่าเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ หาเหรียญไม่ต้องหรือว่าไม่ต้องหาเหรียญก็ได้นะครับทุกคนไปไล่แคมป์หรือว่าไปหาที่แบบว่า เล่นดีๆนะแบบว่ามุมที่เราถนัดมากที่สุดแต่ตอนนี้ผมไหวไงในฝีมือของตัวเองนะครับถึงตอนนี้ผมรู้นะครับว่าตึงที่ผมรายงานไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่ามีคนดูมาดูผมเยอะไงผมต้องโชว์ตึงๆให้ทุกคน FC ของผมดูไงใช่ไหมล่ะ ลบก็ช่างมันขอให้ได้คลิปดีๆก็พอ แรงช่างมันนะครับได้คลิปดีๆไปอวดทุกคนผมก็ดีใจมีความสุขละ อยากร้องไห้ว่ะทุกคนเครื่องผมโคตรแหลกเลย มันเล่นไม่ได้เลยดูดิทุกคนไม่เป็นผมทุกคนไม่รู้หรอกมันจะแบบกระตุกกระตักกระตุกกระตักเนี่ยลากหัวไม่ติดเลยนะเห็นไหมเนี่ยปาดดาวหนึ่งแล้วสวยโอ้โหชุบกันอีกโอ้เนี่ยเห็นไหมนั่งเมื่อกี้มันกระตุกค้างนะเห็นไหมการนั่งการยืนเนี่ยมันค้างเนี่ยมันเล่นไม่ได้เลยเนี่ยผมต้องห้ามตายนะผมต้องเอาชัวร์ให้มากที่สุดนะคือผมจะไม่ประมาทเลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียวนะเพื่อเป็นความไม่ประมาทผมต้องอ้อมไปข้างหลังมันแล้วก็ตุยหลังมันนะครับไปไหว การคำนวณของผมนะทุกคนระหว่างที่มันแบบว่าไประหว่างที่มันเล่นอยู่เนี่ยเราก็มาหลอยหลังลากหัวนะครับเรามีเก็บเสียงนะครับทุกคนแต่มันได้ยินโอ้โหเครื่องก็แหลกอีกโอ้อย่างนี้เล่นยากทุกคน ผมต้องค่อยๆเล่นอ่ะผมต้องห้ามประมาทเว้ยผมต้องใจเย็นๆสุดๆเลย ใจต้องนิ่งนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมตายก็คือจบเลยคนน้องคนนั้นช่วยอะไรผมไม่ได้เลยนะครับเป้อเหอคิดจะแบกหมีนะครับฝีมือยังไม่ถึงนะครับผมเนี่ย <laughs> คิดจะแบกหมีฝีมือยังไม่ถึงเลยเอามีตัวโดดมาใหม่ยิงไป โอ้โหกระสุนเหลือน้อยแล้วว่ะ ผมยื้อต่อไปไม่ได้แล้วนี่มันผมต้องถอยออกไปก่อนหรือว่าไล่งัดดีวะทุกคน เฮ้ยไล่งัดดีกว่าเว้ยช่างมันทุกคนผมไม่แคร์เว้ยผมไม่สนเว้ยจะตายช่างมันขอให้ได้คิวขอให้ได้คิวไปโชว์คนดูไม่สนว่าไปไหว ไอเมืองไหวเมืองไหวเมืองไหวที่ตึงนะครับบอกเลยว่าตึงจัดนะครับทุกคนเมืองไหวเมืองไหวเมืองไหวกูไหวให้กำลังใจตัวเองแป๊บทุกคนพร้อมหรือยัง มีตัวโดดมาใหม่ มาผมพร้อมแล้วจังหวะนี้ยังไง ระเบิดง้างไปแล้วก็ขว้างไปหนึ่งลูกโดนหรือเปล่าโดนโดนโดนเจ็บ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 ขว้างไปอีกหนึ่งลูกไม่โดนนะครับทุกคนไหวไหวผมไหวเว้ยมายิงไปดาวสวยทุเทียวทุเทียวทุเทียวทุกคนทุเทียวเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วซ้ำก่อนขอซ้ำก่อนนะครับยิงไปได้มาแล้ว2คิวจังหวะนี้ยังไงปั๊มยาเก็บของเก็บของลูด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 ไปก่อน ลูดโอเคของมาพอประมาณแล้วไล่เอามันเลยนะครับโอ้ยน้องคนนั้นตายขอชุบไปน้องก่อนเอ้าไปเปิดตาล่าอีกแล้วคือผมเป็นอะไรไม่รู้ชอบไปกดเปิดตาล่าเนี่ยตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแบบไปกดเปิดชอบไปเปิดอะไรของผมอุ้ยเข้าหัวเต็มเต็มไม่ตายถอยออกมาเว้นระยะในการเล่น หุยเมื่อกี้เข้าหัวเต็มเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมจังหวะเมื่อกี้ยิงไปอู้หูเจ็บเจ็บเจ็บจะตายแล้วขอเม็ดเดียวนี่ไงหมดตี้สวย3 kill แล้วทุกคนเราไม่หยุดเฉิดฉายเพียงเท่านี้ทุกคนไปไล่ล่าต่อเลยไอ้เปิดที่เราเปิดตาล่าสังหารมันไปไล่ล่ามันเลยดีกว่าไหวชิวมาข้างหน้าผมยังไงข้างหน้าผมเจอแล้วหนึ่งตัวสกาสับไปโอ้โหไม่ขึ้นหัวเลยแต่ไม่เป็นไรอัดตัวตายก็ได้วะ ก็มาดีตั้งไอ้วอลปิดไปก่อนนะครับทุกคนกลัวเพื่อนมันไปวิ่งไปชุบแล้วแบบลากหัวผมร่วงนะครับเพราะว่าผมประมาทตายไม่ได้นะครับทุกคนยิงไปสวยได้มาแล้ว4 kill ทุกคนไหวชิวไหวไหวไหวมาตอนนี้ผมขอบวกก็พอนะครับบวกก็พอแล้วมีตัวอีกเอาสโคบไม่เจอตาฝาดเหรอไม่น่าใช่นะนี่ไงว่าแล้วยิงไปยิงไปจะแตกแล้วสวยแตกไหนขึ้นไปดูของหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างมีของดีหรือเปล่าเอาเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยนี่ไงวัดหัวกับพี่อ๋อฮะพี่ขอเม็ดเดียวพอเอามันชุบกันมันชุบกันเลงโอ้โหมันชุบกันได้ทุกคน เสียดายมากโอ้โหดาวอีกแล้วไอ้น้องคนนั้นดาวอีกแล้ว โอ้โหล่วงอย่างเดียวเดี๋ยวผมชุบเขากี่ครั้งแล้ววะเนี่ยทุกคนนับเอาเองแล้วกัน บอกเลยว่าตานี้เหมือนมาลง 2-1 อ่ะทุกคนเห็นอย่างนี้คือเครื่องผมค้างจัดๆเลยนะครับทุกคนไม่เป็นผมไม่รู้แต่ตอนนี้มันวัดหัวกับผมแดงเถื่อโคตรคมได้โชว์ต่อหน้าสาวพอใจละ
คมจัง
ธรรมดาครับน้องพี่มันหล่อเท่อยู่แล้วมาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับทุกคนไล่ล่าต่อตอนนี้ผมได้6 kill นะใน map เลยอีก7 kill ตอนนี้ขอ10 kill แอ็กสาวหน่อยแล้วกันขอแอ็กสาวหน่อยขอ10 kill ยิงโดนทิ้งไปก่อนในโดนมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวมีคนนี่ไงสวยเอาเข้าหัวแล้ว1ตัวยิงไปเจ็บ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 สวยดาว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 อย่าลาดกูว่าละอย่าลาดกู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 มันลาดไปแล้วไอ้เด็กเชี่ยนี่ไงวัดหัวดาวไปดีเวอร์โคตรคมคมจัดหมดตี้มันน่าซ้ำศพจริงๆมาลาตู8 kill แล้วว่ะทุกคนตอนนี้มีทะลุ11 12นะเนี่ยอย่างเงี้ยหรือเปล่าโอ้โห kill อย่างเยอะยิงอย่างคมอย่างเวอร์อย่างกับนักแข่งโคตรตึงโคตรก๊อตโคตรมอดมาหมดเลยไม่รู้จะหาคำไหนมาชมอวยตัวเองละ <laughs> เราขอชูผู้สาวของเราขึ้นมาวิ่งเล่นใน map เลยแล้วกันแบบว่า ยังไงตอนนี้ก็ผมพาแชมป์มานะ ผมมันตึงเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ต้อง 1,000 แล้วแหละ 1,000 คนดูแล้วไม่ 1,000 ไม่ได้แล้วคนที่ดูอยู่ตอนนี้โชว์ผมเตียวตึงขนาดนี้กดไลค์กดแชร์ด่วนเลย ตึงขนาดนี้ไม่กดไลค์กดแชร์ไม่ใช่แล้วมั้งคลิปโหดๆอย่างนี้หาดูไม่ได้ง่ายๆนะเพราะบางทีนานๆทำได้ไง <laughs> ที่ทำได้ก็บอกตอนที่ไม่ได้อัดคลิปอ่ะเข้าใจไหมแบบว่ามีหมีไงต้องโชว์นิดนึง ตอนนี้รอไปแล้ว8 คิว มันต้องขึ้นแล้วล่ะมั้งทุกคนผมว่ามันต้องได้แล้วล่ะอย่างเงี้ย10 คิวต้องมาแล้วล่ะต้องโชว์หน่อยแล้วไม่มองเราต้องโชว์หน่อยแล้วจังหวะนี้ก็เช็คก่อนนะครับว่ามีโดนไหมอ้าวไม่มีโดนไม่เป็นไรอ้าวมีคนจะวัดหัวกับผมอีกแล้วหัวแตก ไอ้วอลเหลือไอ้วอลเหลือไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว20 กว่าลูกอ่ะจะใช้ยังเกมหน้ายังได้เลยนะตอนเนี้ย แหวว่าวัยรุ่นแหวว่าพี่มันตึงเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับที่พี่สไตล์พี่ไปสุดสะดุดตาใครก็ขอโทษแทนแล้วกัน หล่อเกินต้านนะครับแต่เธอลานเกินไปโทษทีกะลีอัพ โทษ ตัด มาทุกคนแต่ไอ้วอชิวๆเล่นๆไปนะครับแบบว่ายังไงเกมนี้เราก็แชมป์นะครับเหลือ2ตัวสุดท้ายผมก็นั่งเก็บของฟาร์มชิวๆนะไม่ต้องรีบนะยังไงเกมนี้เราก็แชมป์ชิวๆตั้งกับระเบิดทุกคนดูกับระเบิดนี้ไว้ดีนะปาดดาวไปหนึ่งนะทุกคนชิวซ้ำไปก่อนเลย มีอีกตัวหนึ่งนะข้างหน้าผมนี่มาดิมาโผล่มาดิโผล่มากล้าวัดเปล่าหัวแตกนะออกมาหัวแตกนะไม่ออกไม่ออกโอ้โหไม่ใจเลยครับไปรุ่น FF ไม่ใจเลยอะ ไม่ใจกับพี่เลยน้องมาดีออกมาดีมาดีมาไม่ออกมาละเอ้าเฮ้ยอยู่ตรงนี้เปล่าเอ้าหาย มันหายแล้วทุกคน อ้าวโดนกับระเบิดกูตายไอ้ควายไอ้โง่ โอ้โหบอกแล้วตานี้ผมแบกหมีจัดๆหัวปาดหัวแดงเถือกแดงเถือกแดงเถือกยาวเลย ช่วยกันดันคลิปนี้ด่วนช่วยกันดันกูอยากดังกูต้องดันนะคลิปนี้มันต้องมีคนดู 10,000 แล้วล่ะมั้งเฮ้ยขนาดนี้แล้วต้องคนดู 10,000 แล้วปะ ดันหน่อยดันหน่อยเฮ้ยทุกคนดันหน่อยดันหน่อย